สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ มุมนี้เป็นมุมที่มีความงดงามมากๆ เป็นมุมผ้าไหมสีธรรมชาติ งานหกตะกอนะคะ สวยทุกสีสัน สวยทุกลายเลยนะคะ สีนั้น soft มากๆ ละมุนตามากๆ ยิ่งมองยิ่งสวยยิ่งจับยิ่งนิ่ม ผ้าไหมสีธรรมชาติเป็นงานที่ทอยาก และก็ทำยากด้วยค่ะ การย้อมสีนั้น หลายครั้งคนมัดลายก็ต้องมีความชำนาญด้วยออกมาจึงจะเป็นลายที่มีความโดดเด่น และก็เป็นลายที่มีความคมชัดสวยมากๆค่ะ ชอบที่ไหนสอบถามเพิ่มเติมได้ วันนี้ไม่อยากไปตรงไหนเลย เพราะว่ามุมนี้มีแต่ความงดงาม ละมุนด้วยสีธรรมชาตินะคะ เป็นงานหกตะกอ ทอยกดอกเป็นผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์ชอบชิ้นไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สวยงามมากๆสำหรับสีสันวันนี้นะคะ ไม่อยากไปไหน หลงรักผ้าไหมนะคะ
อันนั้นช้าง อันนั้นช้างยกธง เออ อันนี้เข้ม อันนี้จะเข้ม เออ อันนี้จะออก
ที่มันที่มันมีในนี้ค่ะ ที่มันมีในนี้ได้หมด งานเด็ก